พ่อเฒ่ากินข้าวแล้วไหม
ไอ้ไรไม่อะลูก
ว่าพ่อเฒ่ากินข้าวกับอะไร
เคยแกงปลาไหลอะลูก พ่อเฒ่าไม่ได้กินแกงปลาไหลทีกินแกงปลาหลังนี่ลูก
อีพ่อเฒ่าหูหนวกแรง พ่อเฒ่ากินยาแล้วไหมอ่ะยาล้างอาหาร ฮะ พ่อเฒ่ากินยาล้างอาหารแล้วไหม
ปลาอะไรอะลูก
ยา
อ๋อยาลูก กินแล้ว ในลูกไก่ลงทองก็ไก่ดึงอ่อนคูบให้พ่อเฒ่าขวางที่ลูก
ยาใกล้อะพ่อเฒ่า
ลองเล่
กอเอ้ยกอไก่กอไก่ในลาวก็กวดใจเล่าหนังกล่าวก่อควายก็คนเมาเบี้ยกอดเมียจนใจก็ละกังเรียงไล่แควนไว้ให้ดีอ๋ออู้ใจลายมันได้ใจจี้จี้จอจานใจใจดีใจมีปาตับจอจริงเป็นตรีตีดังจริงจับจอจางลุงจับเดินหลับป้าไป จอโตลามดีมันลามมีตัวใหญ่จอกระเจอมีใบรำบังยอผู้หญิงอารัญญาพอเจ้าเออนั่นเป็นดารานั่งต่อประตักอย่าตั้งเอาไว้ตีจำต่อประตักต่อใจเล่มแต่งแก้มลุงคำต่อตันตันตังตำไว้กำมันกง ต่อนางมุนโตเปลิดปลิงช่วยจริงเมื่อนอง ต่อผู้เต้าเดินไม่ตรงอยากแย่อยากจัน นอนเนนอยู่กับบัดแล้วตานัดกันจันดอเด็กเล็กกลันรองกระจอห่อเอ ต่อเต้าลังตุงไม่มุงตอดแอ ต่อทาน นั่นแหละยิ้มแบบุยจ้องต่อทหารจานจามอนและจักปืนยืนจ้อง ต่อตรงคนนิยมเข้ารับตรงจัดใจ หนอนู่แมวหยิกลุบแล้ววิ่งอยู่ไวไว บ่ใบไม้ไล่ใบกันแดดแปดดอนปอปลาตากลมนอนดมอยู่ที่กลางก้อนปอพึ่งก้าวนอนในตอนกลางคืนกว่ากว่าของปลาราคาหลายหมื่นปอปานจานจืนใจยันบันก็ ก็ควันนอนกินเลือดร้องซีแล้วนอ พอจำเบาเข้าต่อลำยาวก้าวว่าหมอมากึกกักละตก ปลักปอตา ยอยักษ์ มีจักดาต้อยหน้าอนุมานรอเรือลำน้อยลอยอยู่ที่ในน้องลอลิงวิ่งปลานไหลกัดกระดอก วแว่นวงใหญ่ร่วมใจนิ้วแม่ รอจ้าลาวัดนาแลมีแป้แปดอัน จอด จอก็อยู่ที่นวดยาวหัวเจ้ากะหนังจัน จอเชื่อดุกรันอยากเข้าไปมันกบเอาแหละ หอหีบกล้องแม่เอาไว้ใจนำแกง หลอดจุลาหน้าแรงปัดแปลงลองลม อ้ออ่างดินดีมีจี้ปะจมห่อนกคูกตากลมดังจมแจ้งจาน เอ็นเนื้อพอเต้าหนุ่ยบอกแล้วว่าหนุ่ยจำได้ เอ็นยัง
พ่อเฒ่าอ่อนได้ยินแบบนี้เรียกก็สอนพ่อเฒ่าไม่ใช่ก็สอนปันนี้ นี่มึงเอามาแต่ไหนไอ้ไร
Yeah. Oh no!